สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Limone my love
Sì, lemon.
<laughs> Limone sul Garda เนาะจ้าเนาะเดียกาโอซุนกาดาซุนกาดาเนาะ
Siamo a Manao.
พอดี <laughs> มาแบบบ่ได้ตั้งใจพี่น้อง อ่า ปกติว่าจะมาซูเปอร์แถวๆใกล้บ้าน แต่ว่าสามีก็เลยบอกว่า ไปหากินพิซซ่า หากินพิซซ่าแถวลาโกว่าซั่น แล้วพอดี <laughs> ก็เลยมาจักหน่อยหมู่หมู่มา holiday อยู่นี่จ้ะก็เลยเลยมาหาหมู่มากินข้าวนำหมู่เนาะจ้ะเนาะ How many kilometer from our home มาแล้ว ฮะ
No? thirty, thirty-five.
สามสิบสามสิบห้ากิโลจ้ะจากบ้าน มันเป็นลาโกเดียวกับลาโกที่อยู่แถวบ้านเราเนาะจ้ะเพราะว่ามันยาว Dove, dove? Dove Vincenzo มาแล้ว มันก็เลยบอกว่า เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแหน่ว่าซั้นมันจะเป็นภูเขา จะมืดแล้วพี่น้อง <laughs> แสงก็จะบ่พอจักหน่อย ตอนนี้ก็
Adesso abbiamo l'aperitivo qua, che male vado in bagno.
สี่ใด ทุ่มสี่สิบเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ทุ่มสี่สิบแล้ว นัดกันไว้สองทุ่มครึ่ง ได้ว่าจะหานั่งดื่มอิหยังค่ะ ดูวิดีโอ prima <laughs> Dai, andiamo ค่ะที่รัก What a beautiful อะ เป็น เป็นโรงแรมอ่า โรงแรมอ่า <laughs> ติดผา หลังชนฝาหน้าชนน้ำ เนาะจ้ะ Ti piace qua amore mio?
Bello.
<laughs> แล้วทางมาจะลำบากแหน่จักหน่อยต้องรถคันเล็กน่ะจะสะดวกจ้ะ รถคันเล็กเพราะว่าต้องเข้าอุโมงค์เข้า อั่น ลอดถ้ำ เพิ่นระเบิดภูเขาจั่งซี้ก็สิ มันเป็นถนนรถสวนทางกันแล้วก็ถนนน้อยน้อย เนาะจ้ะ แนะนำให้เอารถมอไซค์หรือว่ารถคันเล็กๆมา
C'era the stone.
ฮะ
The stone.
Cosa stone stone montagna Sì, amore, io detto มันบอกว่าอันเอาอัน อันเนี้ย vicino lago dai camminare qua qua destra แบตเตอรี่รถก็สิหมดพี่น้องบ่ได้ <laughs> หนูบอกแล้ว สุดน้องก็สุดมาซุปเปอร์นะจ๊ะเนาะ ชอบไหมคะ ก็ amore have that can do photo I love limone More more than ever เนาะจ้ะพี่น้อง นักท่องเที่ยว เป็นหม้องน้อยๆเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้ใหญ่
อืม
แต่ไฟ <laughs>
สวัสดีครับ Bello lago.
Is same lago เนาะ I tell already same lago our lago oh our lago
Un diretto, dai. Mm.
สวยมากค่ะ มันเป็นธรรมชาตินะพี่น้องคล้ายๆว่า มันเราหันไปฝั่งทางนี้มันก็จะเป็นเห็นเห็นร้านอาหารเห็นภูเขาเนาะจ้ะเนาะหันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำเนาะจ้ะงามอีหลีพี่น้อง อ่าหนูเป็นคนที่มักแบบว่ามักไปที่แบบว่าบ่เคยไปน่ะนะ มันก็เป็นแบบว่า สวยงามถ่ายรูปแป๊บเลยจ้ะเด้อนี่ มุมนี้ต้องมุมนี้เป็นมุมที่เก็บภาพเลยนี่ สุดยอด หมู่สิมาง่ายบ่บุพี่น้อง สามีชวนไปนั่งกินอิหยังก่อนแต่ว่า เลยเก็บภาพเก็บวิดีโอมาฝากแฟนคลับฝากท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะ <laughs>
Dai, no?
<laughs>